ครับผมสวัสดีครับ ตอนเช้าวันเสาร์ เสาร์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับผมวันนี้ ก็ได้มาเจอกันเช่นเคยครับกับทีมงานของเราบุญมีบาดาลครับ นี่คือร่องรอยนะครับที่เจาะเมื่อวาน 70 เมตร เจอแต่ฝุ่นครับ บ่อนี้ เราก็ได้เปลี่ยนสถานที่นะครับ ตรงนี้เราสแกนไว้ที่หนึ่ง นะครับ นู่นครับ ตรงโน้นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวทีนี้ FC คงมีคำถามว่าทำไมเจาะน้ำไม่ออกเจาะน้ำไม่ได้นะครับ ไอ้บอกว่าสำรวจสแกนดีแล้ว ทำไมต้อง ไม่ได้น้ำนะครับ ก็คืออยากจะอธิบายนะครับหลายๆ FC หลายๆท่าน ก็ได้ถามมาหลายท่านนะครับ ว่าสแกนตาน้ำเนี่ยมีความแม่นยำแค่ไหนนะครับ ก็คือการสแกนตาน้ำนะครับ เครื่องสแกนมันสแกนพื้นพิภพนะครับ พื้นธรณีนะครับ ไม่ใช่สแกนหาตาน้ำนะครับ ตามหลักการที่ถูกต้องจริงๆนะครับ จะสำรวจสแกน ชั้นหินนั้นๆนะครับ แล้วทีนี้เราก็เลยเอามาอ้างอิงว่าชั้นหินที่เป็นรอยร้าวรอยแยกของหินเนี่ย มันจะมีชั้นน้ำนะครับ แต่บังเอิญว่า เราเจาะไปแล้วบ่อหนึ่งเราได้นะครับ ทีนี้ พอเรามาเจาะบ่อนี้มันไม่ตรงกับ กราฟที่เราเจาะไปบ่อแรกนะครับ มันเป็นชั้นหินเปลี่ยนชั้นตรงแต่ว่าไม่มีชั้นน้ำนะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่าเจาะไปแล้วคงไม่ได้น้ำครับ เราก็เลยเปลี่ยน สถานที่เจาะครับ ไปอยู่ตรงโน้น แล้วก็เราเจาะไปแล้ว บ่อนั้นเราเจาะไปที่26 เมตร เราก็ได้เจอชั้นดินชั้นหิน แบบเดียวกันกับที่เราเจาะบ่อข้างล่างครับ ที่เราเจาะได้น้ำแล้ว นี่ครับห่างกันแค่ประมาณ น่าจะ50 เมตรครับ ไม่เกิน50 เมตร ก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ตรงที่เราย้ายมาเจาะตรงนี้นะครับ เจอน้ำแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ค่ำก็เลย ต้องหยุดก่อน นี่คือเราเอาความเป็นจริงมาคุยกันครับ ไม่ได้ไป ปรุงแต่งอะไรนะครับผม มันไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับหาน้ำบาดาล บางทีก็ได้บางทีก็ 2-3 บ่อยังไม่ได้ก็มีนะครับ ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยเอามาสื่อสารให้ FC ฟังว่า ทำไมราคาค่อนข้างที่จะแพง บางเจ้านี่บ่อเราเป็นแสนสองแสนนะครับผม ก็เนื่องจาก ปัจจัยเสี่ยงพวกนี้แหละครับ บางทีก็เป็นพื้นที่หาน้ำยากบ้าง ชั้นพิภพ ไม่ดีชั้นดินไม่ดีธรณีวิทยาเป็น สลับซับซ้อนทำยากนะ ที่ตรงนี้นี่โอ้โหชาวบ้านว่าเป็น10เจ้านะครับแต่ละปีมาเจาะไม่ได้น้ำ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามากันครับ พอดีเรามาทำแล้วเราได้ไปบ่อหนึ่งก็เลยญาติพี่น้องเขาก็ติดต่อให้เราเจาะให้อีก ก็เลย วันนี้นะครับวันนี้ก็คงลุยต่อนะครับ บ่อนี้เจอน้ำไปแล้วครับพอดีเป็นชั้นทรายอีก โอ้โหที่แถวนี้สลับซับซ้อนมากเลยครับ ก็คิดว่าน่าจะได้แต่คงไม่เยอะครับคิว2คิวนี่แหละครับพอได้ใช้ในบ้านเขาก็รับได้ครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำจริงๆครับ ลูกค้าก็รับได้ลูกค้าก็ตกลงกันก่อนแล้วนะเพราะเรารู้ว่าแถวนี้มันไม่มีน้ำหาน้ำยากนะผม ก็เลยมาเรียนทาง FC ว่า เครื่องสแกนตาน้ำนะครับ ไม่ใช่สแกนตาน้ำครับเป็นสแกนชั้นหินชั้นดินนะครับชั้นหินที่ เราก็ คาดคะเนว่าจะเป็นชั้นน้ำแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยบางที มันก็ 80% 90% เนี่ยส่วนมากจะเป็นรอยแยกของหินเนี่ยมันก็มีน้ำนะครับแต่บางทีก็มีโพรงอากาศ จะมีชั้นน้ำกับชั้นอากาศนะครับโพรงน้ำกับโพรงอากาศชั้นดินที่เราสแกนไปนะครับ ที่มันเป็นค่าที่เราอ่านออกมานะครับผม มันก็เลยนั่นแหละครับบางทีก็ถ้าคาดเคลื่อนก็คือชั้นที่เราว่าเป็นชั้นน้ำจะเป็นชั้นลมตาลมนะครับตาชั้นที่ไม่มีอะไรนะครับ เป็นรอยแยกเปล่า เราคุยกันให้ดูเห็นภาพก็เหมือนกับถ้ำนี่แหละครับ ถ้ำที่เราเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแยกแบบนั้นนะครับอยู่ข้างล่างแต่ไม่ใหญ่เหมือนกับถ้ำนะครับมันก็จะเป็นรอยแยกของหิน ถ้ามีน้ำก็คือเป็นน้ำเหมือนกับอยู่ในถ้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำก็เป็นเปล่าๆไม่มีอะไรก็คือเป็นชั้นลมประมาณนั้นนะครับ ก็คุยกันให้ดูเห็นภาพนะครับผม ก็สื่อสารให้ FC ว่าทำไม สแกนไปแล้วว่าแม่นทำไมไม่ได้น้ำ ก็ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละครับ บางทีมันอาจจะเป็นตาลมก็ได้นะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยครับ ถ้าตาลมเยอะอย่างภาคตะวันออก แถวปากช่องแถวพวกนี้ครับ ส่วนมาก จะคลาดเคลื่อนนะครับ แถวนี้ก็ตาลมทั้งนั้นครับ เพราะว่าส่งไปให้อาจารย์เขาอ่านดูก็มีแต่ชั้น ตาลมเยอะ โพรงลมนะครับเขาเรียกโพรงลม ก็ เราก็เสี่ยงแหละครับ ช่างเจาะ ความเสี่ยงของข้างล่างของใต้ดินไม่มีใครรู้นะครับ วันนี้ก็มาสื่อสารให้ FC ให้ท่านผู้ชมได้ดู เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม